INSIDE_SEVENTEEN ภูมิใจเสนอ SEVENTEEN มาไทยเดินตลาดที่กรุงเทพให้เสียงภาษาไทยโดย JPK วันหนึ่งณกรุงเทพในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า เวลาพักผ่อนของสาม SEVENTEEN ทั้งสามคนมาชมตลาดกลางคืนที่กทม เที่ยวกินจริงจัง สวัสดีครับผมดีเคครับเราว่าจะกินอาหารข้างทางแทนร้านอาหารครับ
ถ้ามาแบบนี้ก็ต้องลองใส่ชุดแบบนี้หรือเปล่า
ชอบใส่ชุดพื้นเมือง อืม อาหารมื้อแรกก็คือผัดไทย กลิ่นที่คุ้นเคยในต่างประเทศเหมือนกลิ่นซี่โครงหมูทรงเครื่อง
ผัดไทยพิเศษร้อนๆจ้าผัดไทยยังมีห่อไข่แต่ถ้าหลายใจจะเหมาหมดร้าน
โอ้ตอนนั้นแพ็กจองวอนบอกไว้ครับว่าผัดไทยที่ต่างประเทศห้ามกินที่ร้านอาหารแต่ว่าถ้าเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยให้กินข้างทางแทนจะอร่อยที่สุดแล้ว ตอนนั้นซึงกวางเป็นคนบอกให้ผมมาอีกทีนะครับผมไม่ได้ยินมา
เรื่องที่ได้ยินมา
ผัดไทยนี่หนูทำให้พิเศษเลยนะคะไม่พอเหรอ
เองนะไม่ได้ดูเองด้วย นะ
เรียบร้อย
นี่ตะเกียบนะเอาตะเกียบ
ตะเกียบอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยไหม
อ๋อได้
ผัดไทยสี่สิบบาทร้อนๆจ้า
อ่ะ ฉันฉันถ่ายเองฉันถ่ายเอง
นะคะ
อาหารมื้อแรกซี่โครง
อ๋อ
ฉันถ่ายเอง
ปรุงรสกลิ่นของผัดไทย
ไทยร้านสดใหม่ไม่ขาย
ลองกิน
ลองกิน
ค่ะ
ก่อนนะออก
ก่อนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขายพรุ่งนี้จะปิดร้านวันนี้จะเปิดผัดไทย
มาหน่อย อืม โอ้น่าอร่อยนะอร่อยไหม
มะพร้าวน้ำหอมก็มีนะคะ
เออ
ขายก็ขายที่อื่นขาย
โอ้โอ้
โอ้
ไข่ข้าว
เออ
ตาโต
ไป
เออ
ผัดไทยอร่อยมากอ่ะ
เออรู้แล้วว่าทำไมอาจารย์แพ็กจองวอนบอกว่าให้กินร้านข้างทาง
เป็นผัดไทยที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลย
โอ้ เคยกินกี่ครั้งแล้ว
ก็ไม่เยอะหรอก
โอ้เหรอแต่เราเคยกินที่เกาหลีไม่กี่ครั้งนะ
ฮ่าฮ่า อร่อย
ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมกำลังฝึกถ่ายคลิปนะฮะเป็นตากล้อง
เออ
ผมรู้สึกว่าเหมาะกับการมาฝึกการถ่ายรูปที่กรุงเทพมากเลยครับมีร้าน
เออ
ได้อาหารอร่อยตลาดกลาง
อาหารอร่อยข้างถนนสวยมากเยอะมาก
อาหารอร่อย
คืนให้ฟีล
เลยครับ
ถนนก็สวยครับ
นานาชาติ
และผมไม่คิดว่าจะ ข้าวโพดคั่วข้าวโพดคั่ว แล้วคั่ววันนี้ฮะเดี๋ยวกินปีหน้า
ช้อปปิ้งระหว่างรอข้าวโพด
สี่สิบบาทฮะทุกเมนูฮะ
สวรรค์แห่งความอยากรู้อยากเห็น
นี่ของพี่ครับพี่
โอ้ขอบคุณครับ
พี่หมุนแบบใน TikTok เลยนะพี่
ขอบคุณครับครับ
โอ
มันหล่อน่ารักมากข้าวโพดคั่ว
้
โอ
มาถ่ายรูปหน่อยนะ
ข้าวโพดคั่ว
อาหารมื้อที่สองข้าวโพด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เสียบไม้
อ๋อมุมดีมากผมถ่ายถ่ายรูปนะ
เออชีสไหนไหนลองกินสิได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วมุมดีเลย
ไหนอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม
โอ้โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ไหนไหนลองชิมสิ อืม
ก็เหรอเออ งงงง
คลิปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า งงดีดีดี เจอเป้าหมายใหม่
โรตีร้อนๆค่ะโรตีหวาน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 
กล้วย อันนี้เมื่อกี้มินกยูดูคลิปมาอันที่
เหรอ
โรตีอาบังค่ะอา
หวานๆนะ
ไหน
นี่นี่
บังขายกล้วยอาบังขายโรตีหมุนก่อนหมุนหมุนนี่ค่ะทาทาถูทาถูโรตีตาแม่ยายทาถูทาถู
กินไหม
อาหารอย่างที่สามโรตีกล้วยความเข้ากันอย่างไม่
เอากล้วยใส่เหรอ เสร็จแล้วแน่เลยเนี่
เอาไปกิน
น่าเชื่อ
ยโอ้ครับขอบคุณครับ
เลยค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
ไหนลองชิมสิ
โรตีโอวัลตินไหมคะร้อนๆค่ะ
ไม่มีทางอร่อยแน่
นูเทลล่าก็มีนะคะกล้วยหอมด้วยค่ะ
ดูสิ เยิ้มซะขนาดนี้ อ๋อ โอ้
โอ้ยโอ้ยตายละตายละ
ยล่วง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 
ตกใจหมดเลยอ่ะโธ่
อ๋อ
อ้ำ
เป็นไง เลยเอากล้วยใส่ลงไปเนี่ย
เฮ้ย
วิธีการกินโรตีกล้วยให้อร่อยฉบับจองฮัน กินกับกล้วยหนึ่งชิ้น
โทษนะพี่ขอออกกล้องหน่อยนะพี่โอ้ยว้าว
โอ้
SEVENTEEN ไปละ
มันก็เข้าท่านะอืม
โอ้
อ้อม
ลองชิมอีกรอบดิผมรู้สึกประมาณว่าถ้าไม่หวานน่ะแปลกเออมันก็
อ้อม วันนี้ตาโตหลายรอบมาก
ก็ อร่อยดีนะ
แบบนี้ฉันชอบมากเลย
แบ่งกันกินสองคน
อ๋อ
เออ อร่อยอร่อย
เป็นไงอร่อยไหมวันอาหารวันนี้เป็นไงบ้างสนุกเลยสิสนุกจังเลย
ถ้าได้นั่งกินน่าจะดีนะ
ฉันชอบที่เงียบๆแบบนี้นะ
นั่งกินกันที่นี่ดีไหมอ่ะเฮ้ย
เอาเป็นไงบ้างครับ
ทุกคนกินไก่คนละชิ้นดีไหม
เมนูต่อมาที่เลือกอย่างน่าสนใจแมลงทอด
ไปกินแมลงทอดเหรอ อ่าใช่
โดขยอมนายก็กินเหรอ
อ่าไม่ไม่ฉันไม่กินหรอก
งั้นก็อย่ากินเลย ฉันไม่อยากกินนะฉันจะเก็บภาพสวยๆพวกนายไปกินกันสองคนเลยนะ
ผมคนหนึ่งแล้วไม่กินแน่นอนกินด้วยกันนะ ผมขออันเล็กที่สุดนะครับเอ่อโทษนะฮะแม่ค้าอยู่ไหนเนี่ยเอาครับครับครับเอาอันเล็กสุดครับสิบบาทใช่ไหม
สิบบาท
เดี๋ยวก่อนนะผมขอดมกลิ่นหน่อย อืมไม่มีกลิ่นนะ
โอ้ยไม่มีกลิ่นด้วย
อืม
อาหารอย่างที่สามแมงป่องที่เล็กที่สุดจองฮันลองกินคนเดียว
ตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากกินมานานแล้วแมงป่องเนี่ยนะ
แต่ตอนเด็กฉันไม่อยากกินเอามากๆเลย
ขอถ่ายรูปก่อนนะ อ๋อเหรอ
ดีจ้า
โอ้น่ารักจะตายผมจะกินโชว์ให้ดูนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายเลยสิ
เราต้องแกะส่วนที่เป็นเหล็กในออกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายเซลฟี่ฉันตอนกินด้วยนะเดี๋ยวต้องแกะหางนะครับมันแข็งนะฮะ
เฮ้ย อ้าย
อ้าย
โชว์กินแมงป่อง เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงที่รับรู้ได้ถึงความกรอบ
ก็กรอบกรอบมากเลยอ่ะกรอบ อร่อยดีนะเหมือนหมึกเลยอ่ะ
เหรอ
มันคล้ายๆปลาหมึก
เฮ้ย
ดูดน้ำก่อน
เฮ้ยกินหมดยังอ่ะพี่กินขามันไปเหรอเคยมีแต่ไม่มีแล้ว
เอ้ยเอ้าใช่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  ไปกันไปกันเถอะ
จบการลองกินแมงป่องสุดวุ่น
ที่สุดยอดสุดยอดเลย
เฮ้ยผมประหลาดใจ
น่าประหลาดใจจริง
สามหนุ่มสามมุมวิธีการสนุกกับตลาดกลางคืนโดกยอมได้ของว่างวันอูชื่นชมบรรยากาศสนุกกับเสียงกีตาร์
ไม่มีอะไรทำเลยแต่ก็สนุกดีครับ
รออาหารอย่างสุดท้าย
เขาบอกว่าร้านนี้ฟรีเบียร์ด้วย
และแล้วจะอร่อยไหม
พวกเส้นน่าจะอร่อยฉันถ่ายรูปนายด้วย
อืม
นี่ไง
อืมอ๋อเออ
นี่ เฮ้ย
หล่อจังเลย
ดีเคเก็บภาพหล่อๆของจองฮันตอนกินแมงป่อง
อืม หล่อมาก หล่อมากๆอุ้ยมาแล้วมาแล้วผักชีเลยเหรอ
โอ้ตกใจกับผักชีครั้งที่หนึ่ง
โอ้นี่เป็นผักชีหมดเลยเหรอผักชีไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
อาหารสุดท้ายก๋วยเตี๋ยวไม่รู้ชื่อโดกยอมตกใจรอบสอง
โอ้ ต่างจากที่ฉันคิดนะ
จาจังรามยอน
ฉันคิดว่าจะเป็นน้ำใสซะอีกอะฉันคิดว่าเป็นน้ำใส โอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เส้นก๋วยเตี๋ยวแต่ซุปจะออกเข้มๆหน่อย
เป็นไง
อืมอร่อยดีนะ
เหรอ
เหรอ
ว่าแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นมาก
ว้าว
โอ้โอ้อร่อยนะอร่อยดิอร่อยอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม ไหน
โอ้อร่อยมากครับอร่อย อร่อยใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืม
อืมอืมอร่อย
อร่อยครับอร่อย
โอ้อร่อยมากเลย อร่อย
อืม
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนโอ้ยร้อน
เฮ้ยอีกคำสิ
จบ
อ๋อ
เฮ้ยเออขอโทษครับขอโทษเธอขอโทษที
การทัวร์ของกินที่ตลาดที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม
ทำหล่นใส่เท้าฉันทำไมอ่ะ
เออเออ ไม่รู้กินก่อน
หล่นใส่เท้าฉันทำไมอ่ะถั่วงอกหล่นใส่เท้าฉันอ่ะโอ้ยร้อน
ไม่รู้ไม่รู้เออไม่รู้ไม่ชี้ เออไม่รู้เออ
Rooftop Bar จะสั่งปลาทอดทอดปลาแล้วก็มันฝรั่ง
ขนมปลากะ
เออขนมปลาล่ะขนมปลา
ขนมปลาเหรอเย็นหลังจากจบการแสดงทั้งสามก็มาที่ Rooftop
เออผมแค่พูดเล่นอ่ะ เออดีดีเล่นเอง
อะหยังคิง
โอ้เฮ้ย
เครื่องเต้นทำงานอีก
อะไรเนี่ย
เออเออเออ
ครั้ง
ทำอะไร
เออเออฮาว่าที่นี่ก็โอเคเลยว่ะ เออ
โอ้
ไปกันไปกันไปกันเอ้ย
เออโอเคแต่แต่
โอ้สุดยอดไป
เฮ้ยโอ้
เลยว่ะฮาว่าสุดยอดดีนะ
เลยอ่ะตกใจกับบรรยากาศที่ไม่น่าคาดคิดโอ้โหที่นี่ดีมากเลยนะสุดยอดเลยนะเนี่ย
เอออันนี้จะเอาจะใดนี่โอ้ฮาว่าที่นี่ดีแต่ว่ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีที่แบบนี้ด้วย
ไม่รู้มาก่อนเลยโอ้ดีจริง
โอ้ อันนี้เก็บไม่หมดแฮะ
ๆอะไรดีๆก็อยากให้กระทัดรัดได้เห็น
ถ่ายรูป
โอ้ตึกอะไรนี่มาสูงแต่สูงว่าบะอ๋อ
รถเต็มถนนในกรุงเทพ
อยากดื่มอะไรค็อกเทลเหรอรอเดี๋ยว
อยากกินค็อกเทลหวานๆบะแล้วก็สวยด้วย
หวานแล้วก็สวย เราไปแถบเยอรมันกันไหม
ที่ไหนก็ได้การไปเยอรมันที่น่าสงสัย
พี่อูจี พี่จองคันเอาหน้าเข้ามาหน่อยหนึ่งสองสาม
ความดังของเขา
ของเราขนาดนี้เลยเหรอ เหนื่อยจะแย่แล้วเพราะนาย
บอกแล้วไงว่าอย่าแสดงออกแบบนี้ฉับไวเลยนะ
ฉับไวฉับไว ถ้าบอกชอบก็บอกว่าชอบสิ
นั่นสิ
อย่าเรียกแบบนี้สิเหนื่อยจัง
เออเหนื่อยจังเลยหายใจลึก รีบกินอูจิ
รีบกินอูจิ กินอูจิ ลองกินพิซซ่าคนละชิ้นไหมล่ะ
เหนื่อยแล้ว
ป้อนหน่อย
อ่ะมาอ่ะ
บ่เอา
โอ้
เอารีบ
บ่เอาบ่เอา
ยโอ้ยรีบ
เอ้ยกินหน่อยน
บ่เอา
กินซะโอ้ยกินหน่อย
ะเออ
บ่เอาฮะบ่บ่กิน
นะ
กินหน่อย
นะ
กินหน่อย
ไม่จบโอ้กินเก่งจัง
เอออ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืมอร่อยไหม
เออเออล้ำล้ำแต้บ่เฮ้ยฮะว่าขิงจอบ
โอ้
แล้วรู้จักรสนิยมฉันขนาดนี้ได้ไง
เฮ้ยนี่พอกินได้แล้วนะพอละกินได้
ขิงกินขิงกินเตอะ มุมนี่มองนะฮะว่าดีเลยบะแล้วข้างหลังนี่ฮะว่าตึกสวยแบบดีแบบโคตรดีเลยฮะว่า
เออ นี่ผมจะบอกว่า
ดีจังเลยได้มากินข้าวอบอุ่นกับพี่แบบนี้
อืมอืม แล้วก็เราไม่เคยกินข้าวแบบอบอุ่นแบบนี้ข้างนอกเลยนะฮะ
แต่ฮะว่ากินข้าวสามคนข้างนอกแบบนี้สามเราก็บ่เคยกินแบบนี้นะฮะว่าเรากินข้าวแบบเต็มที่เลย
เออแล้วเป็นที่ไทยด้วยนะใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราสามคนมากินข้าวจะเอี้ย
ได้
เออใช่ใช่
วันนี้เหมือนจบ part หนึ่งไปเลยโอ้ยตอนที่หนึ่งจบแล้วเหรอ
อ๋อเหรอ
การพูดคุยที่ยาวและแสนยาวนานดึกเข้าไปอีกคืนนี้พฤศจิกายนคืนของกรุงเทพมหานคร
เรามาชนแก้วเพื่อค่ำคืนแห่งความงดงามนี้กันดีไหม
เข้มข้นสุดฮ่าฮ่า
อืม
อืมอืม โอ้เยี่ยมเหมือนดื่มโซจูเลยเยี่ยมเลย
โอ้ยจู่ๆก็เหมือนเดิมโซจูเลย
มื้อเย็นแสนสุขสมกับการรอคอยคืนของสาม SEVENTEEN ที่ใช้เวลาร่วมกับคนดีๆ INSIDE SEVENTEEN ภูมิใจเสนอ SEVENTEEN มาไทยเดินตลาดที่กรุงเทพตอนกลางคืนให้เสียงภาษาไทยโดย JPK